อันนี้เรากำลังทำอะไร
ทำกาแฟ
ทำกาแฟ อืม นี่เราก็ใส่นมข้นจืดลงไป อันนี้กาแฟร้อนหรือกาแฟเย็น
กาแฟเย็น
กาแฟเย็น อันนี้ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวนะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว โอ้โห กาแฟเย็น อันนี้แก้วเท่าไหร่
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท โอ้โห แก้วเบลเลอร์เลยนะเนี่ย ขายได้กี่แก้วแล้ววันนี้
สามแก้ว
อ๋อ แก้วที่สามนะ โอ้โห มีน้ำเยอะแยะเลย จะเอาน้ำอะไร อืม กาแฟเย็น